โอเคครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OVER Film Channel นะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับครูฟิล์มนะครับ วันนี้มาเล่น Dextra ให้เด็กๆดูนะครับ เด็กๆถามว่าไอตัวที่มันมีเลื่อยนะมันฟาร์มป่าได้ไหมครับ เด็กๆสงสัยก็เลยจับมาหยิบ
From now on,
ป่าให้เด็กดูไม่รู้ว่าจะไหวไหมเหมือนกันนะครับ
your life is my life.
อ่า เราก็เริ่มฟาร์มที่ blue ก่อนเลยนะครับ ฟาร์ม blue ก่อน ตรงนี้เราโดนมีน่ามาดึง blue ออกนะครับทำให้เราฟาร์มช้า เราก็ ฟาร์มตัวเล็กเลยนะครับ ฟาร์มช้า
Who needs
ฟาร์มฟาร์มไปครับ ตัวนี้จะโหดก็ต่อเมื่อ มี ulti นะครับ ulti ulti มันเติมเลือดได้นะครับ รับ damage มาเป็นเลือดตัวนี้ เราก็ฟาร์มไปครับ ตัวนี้ค่อนข้างเก่งเลยนะครับ
Just say the word and I'll
ถ้า item มีเยอะแบบนี้แล้วก็เงินนำแบบนี้ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเก่งเลยทีเดียว การเล่นก็ไม่ยากนะครับตัวนี้ ผมลองเล่นแค่ สองสามครั้งผมก็เล่นได้เลยตัวนี้มันไม่ยากขนาดนั้น ฟาร์มไปนะครับ ฟาร์มฟาร์มฟ้าแท็กกลางแล้วก็ฟาร์ม red แท็กล่างนะครับ ตาม step ป่านะครับ ตัวนี้จะรู้สึกว่าจะชนะทางพวกที่ damage แรงๆนะครับ ที่มัน poke ครั้งเดียวนะ damage แรงก็เปิด ulti สวนตัวนี้รู้สึกว่าจะได้เปรียบหลายตัวอยู่นะครับ พวก คิกแน็กเอยลิงเอยตัวใหม่ ก็รู้สึกว่าจะได้เปรียบอยู่นะครับ ตัว อาร์ โอ อี น่าจะได้เปรียบ
Just say the word and I'll be.
แท็กกลางนะครับ แท็กกลางป่าให้ดีคือป่าที่รวยนะครับ ตอนนี้เราเวลสี่แล้วนะครับ ตอนนี้ถ้ายังไม่มี เลนไหนบวกแล้วก็ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆก่อน ฮีโร่ฝั่งนั้นก็ โหดเอาเรื่องนะครับ อันเลน มูลาดนะครับ มีตัวจับด้วย มี mage เขานะที่จับอเลสเตอร์ เอออเลสเตอร์ แล้วก็มีวิฟวิฟแดนหลัง แข็งมาก แล้วก็มีโรมมิ่งหนาๆคือมีหน้าเขานะครับเนี่ยครับมีหน้า ของเราก็มีโอมา คาเฟนี่ โอไลออน แล้วก็ ฟลอเรนติโนนะครับ เราก็หยิบ เด็กต้ามาป่า ลองดู ช่วงนี้ก็ หาเล่นตัวอะไรแปลกๆ
I never had one.
ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ลงคลิปถี่เหมือนปกติเพราะว่าไม่ค่อยได้ตัดคลิปนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้มี ทั้งสอนแล้วก็ ทั้งติว เอ็น ที ให้เด็ก ก็เลยจะไม่ค่อยได้มาอัดคลิป ฟาร์มบูไปแท็กกลางครับป่าที่ดีคือป่าที่รวยนะครับ ฟาร์มบูเรื่อยๆถือว่าตอนนี้เราเอาเรื่องนะ เอาเรื่อง เล่นดีมากทีมเราตอนนี้ แทบไม่ทำอะไรเลย สี่ศูนย์แล้ว skill สองนี่แรงนะครับ รู้สึกว่าตอนกด skill มันจะมี มี damage ด้วยนะ กด skill ออกแล้วมี damage ด้วย แล้วก็ดูด ดูดพลังโจมตีของมันมาเป็นของเราได้หรือเปล่านี่แหละ ผมก็ไม่แน่ใจ ไม่ค่อยเซียนผมก็เพิ่งหยิบมาเล่น ได้ไม่ถึงห้าครั้งมั้งครับ ฟาร์มเลสไป item นะครับ item ก็ที่ผมเลือกออกธนูตีเร็วนะครับ อ่า มันก็ เพิ่มแน่นอนละหนึ่งตีเร็วสองมันมีดูดเลือดด้วย เพราะว่า skill ของไอตัวดิเล็กเนี่ย skill หนึ่ง skill สองหรือเออ skill หนึ่ง skill สองนะมันไม่ดูดเลือด มันค่อนข้างอ่าได้กลับบ้านบ่อย ก็เลยออกธนูมาดูดเลือด เพื่อที่จะไม่ได้กลับบ้านเพื่อจะได้ฟาร์มยาวๆนะครับ แล้วเราก็มารับเลนแทนฟลอเรนติโนฟลอเรนติโนรู้สึกว่า จะหัดเหมือนกันนะครับฟลอเรนติโน เห็นเขาบอกมางั้นนะแท็กคลิปแล้วกันไม่โกรธนะฟลอเรน
Just say the word and I'll be there.
เรารวยแล้วเราจะแบกนายเอง ถ้าถามว่าตัวนี้ได้ได้ค่อนข้างได้ blue buff สำคัญของตัวนี้ไหม ก็ห้าสิบห้าสิบนะสำหรับผมในตัวนี้ ส่วนมากของผมไม่ค่อยออก ของลด cooldown ก็เลยได้ใช้ buff ฟ้าหน่อยนึงเอาจังหวะนี้ว่าไง โอ้โห ช็อตฟันอเลสเตอร์แต่ว่าวิฟตายนะครับ เก็บไปแล้วหนึ่งศูนย์แต่ว่า carry เราเอาเรื่องนะครับที่นี่เอาเรื่องเอาเรื่อง ไปดู buff red หน่อยฟาร์มหรือยังฟาร์มแล้ว ฟาร์มแล้วก็ดัก เลนบนยังไงเลนบนฟอร์เรนกับอเลน เอาอะไรดี
Just say the word and I'll be there.
เอา buff red แล้วกัน อันนี้มามันอยู่ล่างมูลาโกล่างเราก็เก็บ buff red มันไป
Yes!
buff แดงนะครับช่วยในการ slow slow ศัตรูแล้วก็เผาศัตรูนะครับ ตอนนี้ข้างล่างเรียกรวมว่าไงเราอ้อมหลังมาเลยมุดลาดเอามังกรอยู่หรอมุดลาดมูราด
An ally has been defeated.
แต่อ้าวเลนบนเราแตะไปอีกแล้ว โอ้แลกกันแลกกัน มีมังกรครับตอนนี้ มังกรไปก่อน มาไหม ครับโอมาเปิดเราก็ตามนะครับมาเลยครับมาแสดงสปิริตเลย ป้อมก็ไม่สนเอาเปิด ulti ulti ฟันเลย ตอนเรามี ulti นะครับเราจะเอา damage มาเป็นเลือดนะครับตัวนี้ ทำให้เราเข้าป้อมได้ง่ายนะครับ หมดนะครับเลนนี้ โอ้คาฟินี่เอาเรื่องนะเราแค่ไม่ทำอะไรเลยคาฟินี่แบก แท็กก่อน ป่าที่ดีคือป่าที่รวยเอ้าโอ้ยเฮียกูไม่เห็นชิบหายแล้ว มาไงวะโอ้แตกเลย โอ้
I can't wait.
เมื่อกี้ก็เสียเหลี่ยมให้อเลนไปนะครับอ่าไม่เห็นเลยไม่ได้เช็ค minimap นะครับ ต้องตามไปก่อน ป่าที่ดีคือป่าที่รวย
Defeated.
เอาเลนแล้วกัน ตอนนี้อเลนด้านล่างอยู่นะครับโอ้น่าจะกันไม่ทันน่าจะแตกแล้ว สู้ได้ไหมวะเอายิงฆ่าใครฆ่าใคร ฆ่าใครโอ้ นึกว่าจะแน่ที่แท้ก็แค่เด็กบ้านะครับ
What's a home?
ตามไปก่อนนะครับ
I never had one.
รู้สึกว่าตอนนี้ทีมจะได้เปรียบนะครับสกอร์ก็ สิบห้าต่อห้าก็ค่อนข้างได้เปรียบนะ เล่นง่ายแล้วเกมนี้เริ่มสบายแล้ว
Clear the minion wave.
แท็กชีก่อน เล่นบน คาฟินี่เราก็ค่อนข้างเอาตัวรอดได้ดีนะครับนี่เราก็ไม่ต้องไป gank เลนนั้นบ่อยเท่าไหร่เพราะว่าฟอเรนเราเสียเปรียบอเลนอยู่นะครับเรามาช่วยฟอเรนชิลดีกว่า ทำให้เลนได้เปรียบเร็วๆ เอามังกรนะเพื่อน
From now on, your life is my life.
อ่าถ้าถามว่ายูเล็กนี้มันเล่นป่าได้ไหมนะครับมันก็ ก็เล่นได้อยู่นะครับแต่ในโปรลีกผมก็เห็นเขาเอาหยิบไปเล่นอยู่นะครับ สงสัยเด็กนักเรียนดูใน ไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดกาลีน่าตอนนี้แข่งโปรลีกนะครับเด็กไม่รู้นะครับ ว่าตัวนี้ชื่อตัวอะไร เด็กมาบอกว่า ไอตัวที่มันมีเลื่อยมีเลื่อย เขาเอาไปฟาร์มป่าที่จริงเขาเล่น support ไม่ใช่เหรอครู อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับผมก็เลยได้หยิบมาลองป่าให้ มาลองเล่นดูก่อนครั้งแรกสักเกมสองเกมนะครับก็รู้สึกว่าเออว่ะ มันก็ได้อยู่นะก็ไม่ได้น่าเกลียดเท่าไหร่ ก็เลย อัดคลิปให้เด็กนักเรียนมาดูนะครับไม่รู้ว่าเขาจะมาดูหรือเปล่า
Ally has been defeated. Your team has
ถ้ามีใครผ่านไปผ่านมาได้เห็นคลิปนี้นะครับถ้าดูมาถึงตรงนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปอย่างสูงครับ
Yes!
ไปก่อน เซต item ผมออกตามนี้เลยนะครับ จังหวะนี้ว่าไงเรียบร้อย เพื่อนไม่เข้าเพื่อนไม่เข้าเพื่อนถอยหมดเลยนะครับ ก็เลยไม่กล้าเข้าครับ ก้อนเล็ก ถ้าได้ถ้าได้คลิปมันเนี่ยถ้าได้คลิปสติเนี่ยนะโอ้โห ได้อยู่
Just say the word and I'll be there.
เนี่ยแล้วเราก็จะเริ่มตีแรงแล้วตอนนี้เราเริ่มซาได้แล้วได้คลิปสติมาผมก็เริ่มห้าวแล้วตอนนี้ เวลสิบสองสิบสามที่จริงเวลแปดเวลเก้ามันก็เก่งแล้วไอ้ตัวนี้ ด้วย skill หนึ่งที่ พามันเคลื่อนที่ไปไหนมาไหนได้อย่างเร็วก็ ค่อนข้างฟาร์มได้เร็วเอามูลาดกลับมาเงานี้เอาเรียบร้อยเลยครับโดนทอฟฟินี่ฉีดครั้งเดียวหายเลย เอา เอาไงมีหน้ามีหน้าโอ้โหไอเลเตอร์เอาไหม โอ้โหอันเลย
Your team has destroyed
ไม่ได้สักตัวนะครับตอนนี้เพื่อนเราเก็บโอคาฟินี่เจ็ดศูนย์สี่
Your
แครี่เกิดละ
destroyed.
กลับบ้านนะครับเห็นว่าวิฟดันอยู่ป้อมบนนะครับเรากลับไปกันบ้านก่อน ทันไหมเนี่ย คิวหนึ่ง อ่ะอย่าเพิ่งดีกว่าเดี๋ยวรอรอไล่ไปลุย โหฟิกหนีเลย เขาฟิกหนีเราเลยนะฮะ
From now on, your life is my life.
เฮ้ยทันทันทัน ถ้าเราเหยียบลูกระเบิดไอวิฟมามันจะเป็น slow motion นะครับมันจะ slow แล้วมันก็จะสร้าง damage อ่ะตอนนี้ฟอร์เรนมาช่วยดักละ แตกไหม แตกนะครับทันหรือว่าเรากลับมากันป้อมแล้วก็ได้ฆ่าได้แต่เราเสียป้อมนะ เราได้ฆ่าไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่าจังหวะนี้มีหน้าว่าไงโอมาโอมาเลือดน้อยยังห้าวเอา มีหน้าโอ้โหโดนเลสเตอร์จับโอ้ ตายเลยโอมาเรา เรียบร้อยนะครับ เปิด ulti เมื่อกี้
Who needs
damage จากเลสเตอร์นะครับเลือดเราเด้งขึ้นเยอะอยู่ตอนนี้ โอ้โหที่นี่แรงไปไหนพ่อ อ่าเดี๋ยว เก็บกันเป็นทีมอ่าคลิปหน้าเดี๋ยวผมว่าผมจะเอา
Your team has destroyed a tower.
คาเฟนี่มาลองเล่นดูนะครับ ช่วงนี้กำลังนิยมเล่นอยู่ช่วงนี้เนื่องจากพวก
Your team has destroyed a tower.
ตัวป่าพวกอะไรก็โดน nerf ไปด้วย item ดูดเลือดนะครับตอนนี้ อ่าได้โอมิอาร์มโอมิอาร์มก็เอาดูดเลือดออกนะครับตอนนี้
From now on,
พวก assassin ที่ไม่มีดูดเลือดก็ค่อนข้างจะเล่นยากหน่อยนะครับช่วงนี้ คาเฟนี่จึงกลับมาเฉิดฉายอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ เอาไงคลองไหม ให้เพื่อนเอาก่อนแล้วกันเก็บ buff blue กัน
Who needs friends to have fun?
เหมือนอันเลนจะมานะ ไม่สนนะครับ <laughs> เพื่อนเปิดมาครึ่งหลอดเราก็สนองต่อแล้วกัน เราได้ เราได้ก่อนมาละ เราจะไหวไหมเนี่ย โหเดินนำหน้ามาดิครับก็มาดิ ช็อตนี้โอ้ วิบครึ่งหลอดโดนตีไปสองทีครึ่งหลอด มูลาดก่อนดีกว่าเก็บ carry เราไปใช่ไหม โดน carry เราไป เมื่อกี้มันเห็นโอมาจะเข้าไปกับผมนะครับคาฟินี่เลยโดนล้วงเลยอ่าฮะ เลติโนเจ็บเราอ้อมหลังมาเลยอ้อมหลังมาเก็บเมเก็บ carry เขา ช็อตนี้เจเลเตอร์แตกหนึ่ง เลน่าเลือดน้อยยังจะสู้อ่าแตกสองไป มาดีครับก็มาดีครับเก็บสามไปเลย เมียนติเราก็ซ่านะครับ ไล่มูหลาดดีกว่าฆ่า carry กูใช่ไหม เอ้าเมตตาย โอ้นี่เก่งจังวะมูหลาด กันมันได้ไหม
An ally has been defeated.
แต่ว่าเด็กเด็กเราก็ดันบนอยู่นะครับเด็กเรา มูลาด
Your team has destroyed a tower.
มูลาด มูลาดมูลาดมูลาด โอ้โหจะ ป้อมเลยไหมเนี่ย ตอนนี้ โอ้โห ยังกดอันติไม่ทันนะครับกดอันติไม่ทัน เสียเลย ชมเขาหน่อยชมเขาหน่อย ว้าว <laughs> เกมเราค่อนข้างได้เปรียบนะครับตอนนี้ แต่ก็อย่าโยนเกมมากจนเกินไปแล้วกันฝั่งนั้นก็วิปตอนนี้ก็เป็น carry ที่ ที่มาแรงอยู่นะครับตอนนี้วิปก็ เห็นเขาหยิบมาป่าแล้วก็โอ้เห็นโหดเหมือนกันเดี๋ยวจะ คลิปต่อไปก็จะลองหยิบเอามาดูดูนะครับ <laughs> ยังชมมูลาดอยู่นะครับตอนนี้ เรานี่ต้องขอ buff ฟ้าเพื่อนตลอดเลยตอนนี้เพราะว่าอะไร cooldown เรายังไม่ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้คือเรายังทำงาน ยัง cooldown ช้าอยู่นั่นแหละตอนนี้เราก็เลยได้เก็บ buff ฟ้าเพราะว่าผมไม่ได้ออกของเน้นลด cooldown เท่าไหร่ ผมเอาของตามเซตเขาเลย อันเลนว่าไง โอ้โหดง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  เรามีเกาะเกิดอยู่นะครับมาเปิดอันตีสวนเลยมามาลุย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  ตายแล้ว อ้าวเรียบร้อยมีหน้าก็ตายไปแล้ว โอ้โมลาดล้วงหลังอีกแล้ว อ่าโมลาดแตกแล้วนะครับ เอ้ยยัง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  จับมาใช่ไหมก็รู้อยู่
An ally has been defeated.
ก็ น่าจะจบเกมได้แล้วไหมหรือว่ายังไงได้ได้อยู่ ได้ได้ได้โดนจับ ตู้มโอ้โหกอฟฟินี่เก็บหมดเลยฮะตอนนี้น่าจะจบเกมได้ไม่มีปัญหานะครับ ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้ก็ผมอาจจะพากมั่วหน่อยนะครับแต่ก็ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ คลิปต่อไปจะเป็นตัวอะไรนั้นคอมเมนต์ขอกันได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ